Ini gi pak nane dah.
ฉัน เหมือนคนไม่มีกำลังเลยหมดแรงจะยืนจะลุกจะ
Ki tengok
เดินไป
tempat nane agong. Tengok payagong ke mana tak ada naik lama dah sekat hujan ni.
ฉัน เหมือนคนกำลังจะตายที่ขาดอากาศจะ
<laughs>
หา
Ni nak pergi tengok dah ni.
ยใจ ฉัน
Ada wah apa.
เหมือนคนที่โดนเธอแทงข้างหลังที่มันทะลุถึงหัวใจ
<clears throat> Ha. Nak.
ใจฉัน
Oh.
มีชีวิตต่อไปอย่างไร
Ni hari ni kita ลุยป่า dah, ลุยป่า ไปในไร่ที่ปลูกข้าวโพดdah
ไม่มีเหลือสักอย่า
อ่าเมื่อวันก่อน วันนี้จะขึ้น จะขึ้น จะขึ้นดูว่าต้นข้าวโพดโตหรือยัง หรือว่าออกดอกแล้ว หรือว่ามีผลแล้ว อ่า นี่แหละ มีทั้งเจาะ นี่บอกว่าเจาะdah อ่านี่ sapa dah dah.
ลองดูเส้นทางที่ฉันเดินอยู่
Sapa dah. Tengok segar dah sekat hujan makan.
จะมีใครรู้
Baju boh dah.
ใครเข้าใจ
Ni tengok ha. Hok ni hok baru tanam segar.
เรื่องราว ร้อยพันที่ฉันผ่านพบ
Ni tanam mula. ต้นข้าวโพดdah.
ช่างมากมาย
Kita tengok hok nu semua cik.
ทาง เดินสุดไกลแค่ไห
Pang kacang cabuk dah.
น ยังฝ่าฟัน
ข้าวโพดhok lebih pada yang mau kutik dah dah.
เผชิญกับความ เปลี่ยนผันเท่า
Ah, hok ni hok kak mari ni hok lek tah nak lagi dah.
ไร หัวใจ แส
Ni.
นเหนื่อย
Oh, ni pak Aceh nah semua หมดแล้วdah. Tak mari lama kau je. Ni pak Aceh nak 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 kali kaceh tadi dah. Lah buat jagung. นี่ข้าวโพดนะคะข้าวโพดออกออกผลแล้วนะฮะออกผลแล้วข้าวโพดฝีมือของกะแหละอ่าอันนี้ที่ที่สองแต่เมื่อกี้ที่หนึ่งเขานี่เหาะตะปะยังดูวฮะนี่แล้วก็ยังมีอีกที่หนึ่งdah ha mari kita kita tengok dah. Nak pergi pak hok yang tiga dah tengok tinggi tak tinggi dah. Hati tunggu dulu dah. มาพวกเราเดี๋ยวก็พาไป นี่นะคะโตแล้วนะออกผลแล้วนะนี่ดอกออกผลแล้วฮะนี่หลายวันไม่ได้มาดูเลยเหนื่อยชิบหายเลย <laughs> อ่าโน่โน่lagi ni dah. Kisah mai bawa baju. Ni kak nak turun dah. ลง Yang kita จะลงเหวกันdah ha.
Tunggu ni lah. วิวสวยlah. Ni nak turun lah dah. จะลงแล้ว Tengok. Ni บ่ออะไรบ่อน้ำโอ้ยเหนื่อย Kita tengok dah. วันนี้แค่นี้ก่อนdah. Tengok view yo dah. เนี่ยต่อเยอะมาก
Tak rumah ni.
แต่เยอะมากdah. Kena berbaju esok. ต้องใส่ปุ๋ยdah. ต้องไปใส่ปุ๋ย โอ้ยโคตรเหนื่อยตอนนี้ตะปะรีแลกปะรีแลกdah ที่รีแลกนะคะ เวลาเหนื่อยlah ha, ว่าจะเหนื่อยจะดูแบบ Kita nane letih lah. Ni pak relax dah. วิวสวยมากdah. Dah. ขอนุ่งข้างบนโน้นเป็นแบบแบบนู้นแหละถ้าใครถูกใจคลิปนี้กดหัวใจเยอะๆนะคะ ช่วยแชร์ให้กับกะด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่แบบว่าติดตามกะมาตลอดนะที่แบบอดอมีคนถามกะว่าบ้านของกะอยู่ไหน บ้านกะอยู่ที่มะระโบนะคะมะระโบตกอำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาสนะ
Tengok tak ada dia nak buat.
อ่าวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย